คันนี้ทำเวลาไว้ดีมากครับคันนี้ฮีโน่เขาเรียกว่าฮีโน่ดูข้างนอกนี่เดิมๆเลยรถวิ่งงานเดิมๆเลย
จริงๆครับดูเลยครับ
แล้วเครื่องก็เป็นเครื่อง4สูบซะด้วยนะ JO5C 5C นะพี่เนาะ
ครับ JO5C
ปั๊มสาย
ครับ
JO5C ปั๊มสายนะครับ อู้อันนี้พี่เจาะท่อระบาย2รูเลยนะเนี่ย
ครับครับ
ให้มันระบายให้ทันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โห
เครื่องจะได้ออก
แล้วเวลาเราวิ่งงานล่ะพี่
วิ่งงานก็เดี๋ยวเปลี่ยนฝาเข้าวาล์วออก
อ๋อ
วิ่งงานไม่ใช้รอบเยอะขนาดนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยมัน3ท่อเลยนะ
ครับ
1 2 3
ครับ
แล้วก็เอาไประบายผ่าเอา
ใช่เพื่อ
ผ่านน้ำ
มันไม่ใช่ผ่านน้ำเพื่อมันมีไอ้น้ำมันมันได้ไม่หยดลงครับไอ้ที่แท็ก
ที่แถกเขาอ๋อ
ใช่มันจะ ทำให้ตัวเราลื่น
อืม
ไอ้ร้านดำๆนะ อันนี้คือช่างคนทำนะครับ
โอ้โหนี่คือช่างขั้นเทพเลยนะ
คนนี้ทำ ครับ
ก็คือรถคันนี้4สูบปั๊มสายนี่ วิ่งอย่างกับรถเขามันเร็ว10เดี๋ยวผมไปดูตอนเมื่อเช้าเมื่อตอนสายๆอ่ะ 10.8 นะ
ได้
ผมเห็นลองวิ่งอ่ะ
นี่ไง
เดิมๆอ่ะรถเดิมๆเลยนะทุกคนนะ
เนี่ยทุกอย่างเดิมหมด
เดิมๆเลยนะดูดิใช้งานด้วย นี่เพิ่งวิ่งหินมาด้วยเนี่ย
เพื่ออะไรทรายกระบะอย่างเลิกเลย
โอ้ เดิมๆรถเขาเรียกว่ารถห้างบ้านเรา
ครับรถห้างบ้านเราเลย
JO5C ไอ้นี้มันปีเท่าไหร่อ่ะ
ปี 50ครับ
พี่ ปี50โอ้โห แล้วเขาว่าพี่ไหมท่อมันสั้นเกินเขาว่าไหม
อันนี้เราขอเพราะเราเป็นแค่4สูบเราไปแตกกับรุ่น6 สูบ5 สูบ
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยขอได้เพราะว่าเครื่องเรามันเล็กจัด
ใช่ใช่ใช่
แล้วตัวก็ใหญ่กว่าเขาด้วยนะ
ใช่ใช่
กระบะ4 เมตรมั้งเนี่ย
4 เมตรครับ
เดี๋ยวดูให้ดูกระบะใหญ่ด้วยนะครับนี่ เป็นรถเดิมๆเลย
ทุกของเต็มน้ำหนักครับ
เย่ โอ้โหเฮ้ยรถคันนี้ตัวเปล่านี่กี่ตันพี่5 ตันได้ไหม
5 ตันครับ
5 ตันนะโอ้โหทุกคน5 ตันนะเนี่ย กระบะ3 เมตรด้วย กระบะทรง3 เมตรด้วยนะ
เดิมๆใช้เดิมๆใช้งานทุกวัน
3 เมตรไหม
3 เมตรครับ
3 เมตรนะเนี่ย โอ้ถ้า3 เมตรนี่ตัวหนักมากนะคันเนี้ย
มันยาว
ฮะ
ตัวรถมันยาวติด
ยาวแล้วเครื่อง4 สูบ ไอคนที่วิ่งในแท็กในรันเดียวกันเนี่ยมีแต่ JO5E
ใช่ครับ
8E
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ 5E 8E 7E
ใช่ครับ
210 210 240
ครับ
อันนี้เดิมๆเนี่ยมันเป็นเครื่อง150ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห พี่เหมือนรถถังไปชกกับตะวันฉายอ่ะ
มันระบบน้ำมันมันยังไม่สมบูรณ์ด้วย ระบบน้ำมันท้ายๆมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ
ถ้าน้ำมันท้ายๆสมบูรณ์ มันน่าจะดีกว่านี้
พี่ ก็คือตอนน้ำมันที่เวลารถวิ่งอ่ะขึ้นประมาณปลายแท็ก
ใช่น้ำมันมันจะ
มันไม่ดันไปเนี่ย
บางๆใช่
ก็คือมันไม่ไหลปลายเท่าไหร่
ใช่แล้ว
ดันปลายไม่เท่าไหร่แต่ต้นนี่มาเต็มที่
ใช่ มันยัง
ผมเห็นอยู่เห็นกับตาแล้ว
ระบูทมันยังเบ่งมากไม่ได้ด้วยเพราะน้ำมันมันไม่พอ
ถ้าเกิดวิ่งอยู่บนหลังถนนนี่ใครเผลอไปดันนี่มีเรื่องเลยนะเนี่ย
ถ้ารถกระบะผมเคยดันรถกระบะถ้ารถกระบะ remap ไม่ดีพอ พัน
กินเลยขาดเลย แล้วเวลาเรากดแช่นานๆ เป็นไรไหม โอ้เครื่องเหนียวมาก เหนียวมากครับตัวนี้
ผมใช้ตัวนี้ผมใช้มา6 ปีแล้วไม่พังเลย
โอ้โห6 ปี
ใช้มา6 ปีผมซื้อรถมือสองมาผมใช้มา6 ปีแล้ว
สุดจัด
ใช้งานทุกวันครับ
เข้ากลาง2ท่อนเลยนะ มันรับแรงได้ยังไงเนี่ย
หม้อน้ำก็เดิม เดิมทุกอย่างเลย
ผมก็งงอยู่ว่ารถเดิมๆดูเดิมๆนะเนี่ยเพิ่มแค่ถังอันนี้
ใช่ถังนี้ถังเป็นถังลม
ของ S700 อ่ะ
ใช่เบรก
ถังถุง
เพิ่มถังลม
ถังลมเบรก
เวลาเบรกนะเบรกมันลดน้ำหนักเราทุกของแต่น้ำหนักมันเบรกมันก็อยู่
ครับ
ถ้าเป็นพวกเมกา
ก็ใส่แค่กระทะมีเนียม
ไม่มีอะไรเลย
ข้างหน้า ยางก็ยางเดิมๆไม่มีโหลดไม่มีอะไรยางเบอร์ยางก็ยางใช้งาน
ใช่
ถังน้ำมันก็ถังน้ำมันใช้งาน
ใช่
ก็ที่เห็นเพิ่มขึ้นมาก็เป็นตัว regulator
ใช่
ปั๊มติ๊ก
แค่นั้นมาใส่ตอนเวลาแข่งนี่เองเพราะมันระบบน้ำมันไม่พอ
ใช่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ตัวนี้มันน้ำมันไม่ถึงแน่นอน
ใช่มันขึ้นไม่ถึง น้ำมันมัน
มันสะดุดมันจะสะดุดนะถ้าไม่มีอันนี้นะ
ใช่
กินน้ำมันไม่พอ
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยเราต้องถอดท้ายรางออกไหม
มันเป็นปั๊มสายไม่เกี่ยวเลย
ใช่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 โอ้โหผมลืม ปั๊มสายดันเขาเต็มที่เลย มันต้องผ่านปั๊มแยกไหมพี่ หรือเราไม่ให้ผ่าน
ของผมต่อผ่านปั๊มแยก
ผ่านปั๊มแยกคือปั๊มแยกมันก็ต้องมีตัวดูดน้ำมันอยู่แล้ว
เราส่งให้มันแค่เป็นป้อนในคัน
ไปรอ ไม่มีถัง A ด้วย
ไม่มีครับ เพิ่งมาใส่ตอนนี้เอาลวดเลิศมัดเดิมหมดเลย
มีแค่ regulator แล้วก็ปั๊มติ๊กไม่มีถัง A
ไม่
ปกติถัง A นี่จะกันน้ำมันขาดก็คือให้ดัน
ใช่
ก็คือน้ำมันมันอยู่ต่ำใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดถัง A อยู่ตรงนี้มันก็จะไม่ได้อยู่ต่ำมันก็จะป้อนไอ้นี่ก็จะดันขึ้นมาถังนี้
ไม่มีเลยนี่แค่ป้อนให้น้ำมันเข้านั่นเฉย
ทำไมมันแรงแท้ต้องโอ้โหช่างนี่ขั้นเทพเลยนะ
นี่คนทำทั้งคันครับ ช่างคนทำทั้งตัว
โอ้โหก็
เครื่องเดิมๆหมอไม่มีอะไรเลย
แล้วเทอร์โบอ่ะพี่เทอร์โบได้
เทอร์โบ
up ไหม
ครับคือเดิม TF08
TF08 เดี๋ยวไปดูของเทอร์โบหน่อยได้ไล่ไหมใบหน้าใบหลังอะไรหรือมันพิสูจน์
ทำหมดครับช่างทำหมดครับ
อ๋อโอ้โห ต้องให้พิเศษเลยนะรถคันนี้เพราะว่ารถคันนี้ผมเห็นแล้วมันวิ่งเกินตัวจริงๆโอ้โหกระติกน้ำมันเนี่ย
ลองนั่งดูได้ครับ
TF โอ้โห ใบเขาเรียกว่า ID ใหญ่ไอเสียเล็กใช่ไหม มันจะเป็นสูตรเนาะเป็นสูตรบอกไม่ได้
ช่างก็เป็นคนไล่
แต่พวกรอบเฟืองท้ายอะไรได้ทดไหมพี่ ไม่ต้องบอกเบอร์ก็ได้
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
ทดเกียร์เดิม
ไม่เดิม
เกียร์เดิมไหม
เกียร์เดิมเดิมไหมหรือว่าใช้
เดิมเดิมเดิม
6 speed เฮ้ยเดิมติดรถมัน5ไม่ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้เราเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นหกเกียร์
หกเกียร์
6 เกียร์
เกียร์สแตนเกียร์ standard
ครับเป็นเกียร์ที่มันเป็นเกียร์เก่าญี่ปุ่นเนาะ
ใช่
เกียร์ห้า
แต่อย่างอื่นก็เดิมๆนะ
ไม่มีอะไรครับ
ดูดิ
ก็เดิม
เหมือนรถที่ไปวิ่งในบ่อเลยอะแล้วก็
ก็ปกติใช้งานเลย
ก็วิ่งงานทุกวันครับ
เนี่ยเดิมๆมันต้องอย่างนี้ดิจะระบงจะระบีแบบนี้
ตายอยู่ในกระบะอยู่เลยครับ
มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่ถอดฝาท้ายใส่ค้ำมานะไม่ใช่เดิมนี่เดิมๆต้องอย่างนี้
เดิมแน่แท้
ผมบอกเลยในสนามแข่งเนี่ยถ้าเกิดว่าไล่สี่สูบปั๊มสายจริงๆเอาคันนี้ลงยากนะ
ปีหน้าจะไล่เวลาให้ลง
โคตรยากนะ ที่แรกมีคันหนึ่งเป็นรถของเสียเป่งมั้ง ไอ้รถวิ่งผลไม้คันสีชา ของเสียเอ็มอ่ะของช่างเอ็มอ่ะ
เวลาให้ดูได้
แต่ทีนี้แกก็เลยเปลี่ยน up เป็น8แล้ว 8E
ไล่ไม่เหมือนกันผมไล่
ครับอันนั้นก็แรงเหมือนกันแต่ตัวมันหนักเนาะตัวมันใหญ่
ก็น้ำหนักก็อยู่ไม่เท่าไหร่ แค่ยาวกว่า นี่คันนั้นก็ประมาณ5 ตันกว่า
5 ตันกว่าใช่
อันนี้ก็ 5 ตันก็500 โล
ช่วงล้อมีส่วนไหมยาวกว่ากัน
ไม่เท่าไหร่ผมว่ามันไม่เท่าไหร่นะครับถ้า
เพราะผมสังเกตว่ารถที่วิ่งดีเนี่ยส่วนมากจะเป็นรถสั้นนะ ถ้ารถยาวมันจะไม่ค่อยไอ้เลยเท่าไหร่
ยาวมัน
มันเนี่ยมันโดดเดี๋ยวผมจะลองนั่งคันนี้ดู พี่ขับเองไหม โอ้จัดไปพี่จัดไปเดี๋ยวผมจะลองดูผมก็อยู่แถวๆเอนั่นเนี่ย โอ้โห ดูดิมองเข้าไปรถเดิมๆมีไม่เดิมแค่เนี่ย เวลาถอดนี่เวลาวิ่งได้ถอดไหม ถอดไส้ออกเนาะ โอ้รถแรงจริงๆไม่ต้องทำอะไรมาก ก็แค่ TF08 อินเตอร์คันนี้แค่เพิ่มมาก็คือปกติเดิมๆมีอินเตอร์ไหม
นี่ครับ
รุ่นนี้มีใช่ไหมอันนี้เราได้เพิ่มอินเตอร์ใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ TF08 หน้าใหญ่หลังเล็กนะครับดูสูตร ก็ไม่บอกใบแล้วกันแต่ว่าให้ดูว่าเขาทำกันโค้งข้างหน้าใหญ่ข้างหลังเล็กนะครับไอดีใหญ่ไอเสียเล็ก
ปีหน้าจะขอได้จะ ไล่สายยาวให้ ใกล้ๆเลขตัวเดียวกันไม่ถึง
แต่ถ้าพี่ลองใส่ 7E อ่ะผมว่าน่าจะช่างน่าจะแบบไปได้ไกลกว่านี้ แต่มันก็จะหนีรุ่นนี้เนาะ
7E อ่ะ
7E 5 สูบอ่ะ
มัน ผมว่ามัน
รุ่นนี้มีคันหนึ่งรถพี่รามจอดอยู่ฝั่งนู้น แดกอะโอเพ่นอะ รถดำอยู่ฝั่งนู้นมั่ง KO5E รถพี่รามใส่เกียร์อีตันเล็กด้วยนะ <laughs> แกสับยังไงไม่รู้ใส่เกียร์อีตันเล็ก8 speed อะ low 4 high 4
ต้องลอง
แต่ผมไปสัมภาษณ์แกมาแล้วแกบอกว่า high อย่างเดียวเลยไม่เอา low เลย
ใช่สามน่าจะออกสาม
high 5 6 7 8เลย
น่าจะออกประมาณนั้น
นี่ครับไม่ธรรมดาครับเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูครับ แต่เครื่องเล็กแต่ตัวใหญ่ คนมองข้างนอกแล้วก็ดูการวิ่งเขาคิดว่า 8E นะ
ใช่
เขาเรียกว่า 8E 8C เขาคิดว่าเป็น common rail แต่ที่จริงแล้วรถคันนี้ไม่ใช่ common rail เนี่ยดูคันนี้ สมชายเซอร์วิสนี่รถคันนี้ นี่
ไม่กล้า F4
ไม่กล้า F4 เดิมๆเลยโชคทองคำสังเกตดูว่ารถคันนี้โชคทองคำ สมชื่อเลยถ้าเห็นวิ่งอ่ะโชคทองคำ เดิมๆครับวัยรุ่นหน้าเดิม
เดี๋ยวทุกอย่าง
แต่แรง แต่แรงมาก แรงมากจริงยอมรับ ใส่ทรายสัก คิวหนึ่งอ่ะ
น้ำหนักมันท่วงเลย
<laughs>
เครื่องเรามันเล็ก
แต่กระบะมันก็หนักเลยนะเอาเรื่องกันนะกระบะหนัก5 ตันนี่ไม่ถือว่าเบานะครับถือว่าหนักปกติรถดั้มนี่จะอยู่4 ตัน 5
เพราะถ้าทางนู้นทางบ้านพี่น่าจะ รถมันสั้นน่าจะ
ใช่4 ตัน
หนักประมาณ
5 4 ตัน 5 4 ตัน 7
ตอนนี้มัน5 ตันรถมันสั้นไม่ได้ไงมันทุกของน้อย
โอ้กระบะ 4 เมตรอ่ะต้อง5อยู่แล้ว5 ตันอยู่แล้ว
เรามันตอนนี้มันใส่ของเต็มน้ำหนักเยอะเลยนะ15 ตันเต็มเลยนะ
ถ้าเวลาวิ่งใส่ของนี่น่าจะวิ่งเบามากเลยอ่ะถ้ารถทรงเนี่ยเครื่องอย่างเงี้ยพี่ได้ถอดเทอร์โบออกไหมเนี่ยเวลาวิ่งเอานี้เลยแค่ต่อท่อให้มันไปออกด้านข้าง
ใช่
ควันเยอะไหมพี่ มีบ้าง
ก็แล้วแต่เราใช้คันเร่ง
ถ้าเรากดแบบว่าดันไปเนี่ยออกแน่นอนแต่ถ้าเลี้ยงไปตามรอบมัน
ออกแน่นอน ธรรมดา
บางๆ
แต่เอาไปมันก็ประหยัดน้ำมันนะ ไม่กินนะถ้าเราใช้ปกติยิ่งยาวยิ่งดี
ถ้าเกิดพี่ไปจอดไฟแดงอ่ะเห็นหกสูบเข้ามาจอดนี่เขาเบิ้ลใส่นี่ออกตัวนี่น่าจะแบบว่ายิ้มเลยนะเนี่ย เขาน่าจะยิ้มรอแต่เห็นออกตัวแล้วน่าจะแบบ แยงๆแล้วแหละยิ้มแย่ๆแล้วแหละ
ถ้าพวกไม่รู้ผมว่าเป็นของมาเร็ว
<laughs> ผมก็คิดว่าของมันเร็วคันเนี้ย นึกว่าเมื่อกี้เดินมาเห็นท้ายเครื่องนึกว่าเปลี่ยน 7E ไปแล้ว โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ยังรักษาเครื่องเดิมอยู่ เวลา มันไล่น้อยยังไม่มีเวลาที่จะไล่
เดี๋ยวไปดูตอนวิ่งอีกทีเดี๋ยวผมตัดให้ดูตอนวิ่ง น่ากลัวมาก โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว ครับครับครับ
เดี๋ยวไปดูต่อไปครับ